พากีซิตัส เป็นบรรพบุรุษของวาฬที่เดินบนบก เมื่อประมาณ ห้าสิบ ล้านปีก่อน มันมีสี่ขา มีฟันอันแหลมคม และอาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำที่มีลักษณะคล้ายสุนัขมากกว่าวาฬในปัจจุบันมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับชีวิตในน้ำจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นบรรพบุรุษแรก ๆ ของวาฬยุคใหม่ นานก่อนที่วาฬสีน้ำเงินจะแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทร พากีซิตัส สัตว์บกที่ไม่ได้มีลักษณะใด ๆ เหมือนกับวาฬเลย อาศัยอยู่ในบริเวณที่เป็นประเทศปากีสถานในปัจจุบันเมื่อประมาณ ห้าสิบ ล้านปีก่อน พวกมันหากินใกล้กับแม่น้ำและชายฝั่ง ด้วยขาที่สั้น มีฟันแหลมคม และลำตัวคล้ายกับสุนัข พากีซิตัสไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมธรรมดา พวกมันใช้เวลาส่วนใหญ่ล่าเหยื่อในแหล่งน้ำตื้น โดยใช้คุณสมบัติในการได้ยินอันยอดเยี่ยม ที่สามารถใช้ระบุตำแหน่งของเหยื่อใต้น้ำได้อย่างแม่นยำ ร่างกายของมันปรับตัวจนสามารถใช้ชีวิตได้ทั้งบนบกและในน้ำ พากีซิตัสจึงเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของวิวัฒนาการที่กำลังดำเนินไป ตลอดหลายล้านปี ลูกหลานของพากีซิตัส ปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมากขึ้น ขาหดสั้นลง หางแข็งแรงขึ้น และรูจมูกค่อยๆ เคลื่อนไปอยู่ส่วนบนของกะโหลก ในที่สุดพวกมันก็กลายเป็นวาฬที่อาศัยอยู่ในน้ำอย่างสมบูรณ์แบบ ดังที่เราเห็นในปัจจุบัน สง่างามและใหญ่โต การค้นพบพากีซิตัส เป็นการค้นพบครั้งสำคัญในการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของวาฬที่เชื่อมโยงช่องว่างระหว่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่บนบก กับยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเล พิสูจน์ถึงบรรพบุรุษของมัน ที่ย้อนกลับลงไปอาศัยในทะเลอีกครั้ง จากนักล่าสี่ขาริมแม่น้ำสู่ราชาแห่งท้องทะเลลึก เรื่องราวที่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเกลียวคลื่น แต่เริ่มต้นด้วยรอยเท้า